พรีเมี่ยมคืออะไร มาเรียนรู้จากสินค้าพรีเมี่ยมของพรีเมี่ยมคืออะไรนะครับผม สินค้าพรีเมี่ยมคือสินค้าที่เอาไว้แจกแถมลูกค้าหรือว่าโปรโมทร้านค้าทำโฆษณา เพื่อมีการสกรีนโลโก้นะครับ อย่างเช่นร่มนะครับก็สามารถสกรีนโลโก้ อย่างบริษัทธนาค้าร่ำรวย ใส่เบอร์โทรใส่ช่องทางการติดต่อหรือใส่เว็บไซต์เข้าไป เพื่อเป็นการให้แจกเป็นของแถมของแจกของโฆษณาให้กับคุณลูกค้า เวลาคุณลูกค้าได้รับไปก็อาจจะมาใช้งานใช่ไหมฮะใช้งานเสร็จแล้วก็จะเห็นโลโก้ของเรานะฮะก็จะจดจำเป็นการสร้างแบรนด์ได้เป็นอย่างดีนะครับ วิธีเลือกสินค้าของพรีเมียมให้มีประสิทธิภาพก็ต้องเลือกของที่มันใช้งานได้จริงอย่างเช่นร่ม แก้วเก็บความเย็น กระบอกน้ำนะฮะหรือว่าจะเป็นกระบอกน้ำสแตนเลสบอกอุณหภูมิ หรือปากกาสิ่งของพวกนี้นะครับสามารถใช้ได้จริง ก็มีความหมายได้เป็นอย่างดีนะครับ ช่องทางการติดต่อ ธนาคารร่มรวยนะครับ 0891246230 และ 0824477555 นะครับ LINE add ของเรา @T0824477555 นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทุกวันเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็น และสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ตลอดเวลานะครับ สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวย